อีก เร็ว อีก นับหนึ่งสองสามสี่อีกสองสวยมากค่ะเท่าที่ทำได้ ขออีกเที่ยว เรียงหัวไหล่และสะโพก พลิก หูไปซ้าย ไปหลังไปหน้า double knee แรมโบ้ อ่ะ ไปหลัง double knee ไป ไป อ่ะ ไปหลัง ยก double knee แรมโบ้น้องนิวน้องนิวไป อ่ะ ไปหลัง double knee อ่ะ นิ้วซ้ายหนึ่งสองสามทิ้งส้นนะหนึ่งสองสามทิ้งส้นมาเฮ้ยเฮ้ยสองเร็ว เร็ว อ่ะสี่ เฮ้ย ห้า หกเร็ว เร็วเจ็ด สะโพกมานะคะย่อลงอ่ะ อ่ะ หมุน อ่ะหมุน อ่ะหมุน หมุน ห้า หกเร็ว ไหนประทับมาหน้าหลังเตรียมตัว ไป เร็ว หนึ่ง สอง ห้า สามเร็วหก เจ็ด ห้า อ้าว แต่หน้าเลี้ยงค่ะโอ้ย สไลด์ค่ะ ไป สาม สี่ ห้า ห้าหก เจ็ด ระดับเท้า หนึ่งสองสามสามสี่ หก ห้า สี่ เร็วเร็วห้า